สวัสดีครับ ผมเจียม นักวางแผนการเงินส่วนบุคคล สำเร็จหลักสูตรที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคลจากสถาบันที่ปรึกษาการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิกหรือ แอฟฟินซ่า ถ้าจะวางแผนการเงินสำหรับคนที่อายุยังไม่มาก แล้วรายได้ก็ยังไม่สูง เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของบุคคลคนหนึ่งเผื่อจะเป็นมุมมองเผื่อจะเป็นแนวคิดตัวอย่าง ในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับพวกเราที่รายได้ยังไม่มาก เคยได้ยินชื่อลีกาชิงไหมครับ ลีกาชิงเป็นคนฮ่องกง เมื่อตอนอายุ สิบห้า ต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าพ่อแกเสียชีวิต และไม่มีเงินจะเรียนต่อ แสดงแกรวยมากไหม <laughs> ไม่ใช่ไหมฮะ ฐานะทางบ้านเราถึงยากจนแล้วครับ หรือต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ แบบน้องๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ลีกาชิงเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเกาะฮ่องกง เมื่อหลายปีก่อนตอนผมไปเที่ยวฮ่องกง ไกด์ท้องถิ่นที่ฮ่องกงก็บอกว่า ทุกๆร้อยบาทที่พวกเราใช้ ไปกับไปที่เกาะฮ่องกงเนี่ยนะครับ ใช้อะไรก็ตาม หกถึงเจ็ดสิบ บาทจะไหลเข้ากระเป๋าลีกาชิง เพราะอะไรครับ เพราะรถเมล์นี่ก็ของแกของแก รถไฟฟ้าก็ของแก ไฟฟ้าก็ของแก โทรศัพท์ก็ของแก ตึกนั่นก็ของแก ใช่ไหม จากคนที่เคยจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเกาะฮ่องกง เขาทำได้ยังไงครับ แน่นอนครับ หารายได้เยอะอย่างเดียวไม่ใช่คีย์ของความสำเร็จ แกทำธุรกิจแน่ แต่จากจนเอาเงินที่ไหนทำธุรกิจล่ะครับ ตอนสมัยจนจนลีกาชิงเล่าให้ฟังว่า แกจะบริหารเงินโดยแยกเงินออกมาเป็นห้ากอง สมมุตินะครับว่าวันนี้ถ้าคุณเงินเดือนสัก สองหมื่นห้าพัน คุณจะบริหารเงินแบบลีกาชิงห้ากองได้ไง แกแบ่งอย่างนี้ครับ กองแรกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตเช่นอะไรครับ กินที่พัก เดินทางประมาณสักเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองหมื่นห้าพัน ก็แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย โอเคไหม ค่าอาหารค่าที่พักการเดินทาง โอเคไหม ซึ่งแน่นอนนะ คงเดินทางด้วยรถประจำทางแล้วครับ ถูกไหม ใน ในตอนที่อายุยังไม่มาก ยังพอโหนรถเมล์ได้ตอนนี้ใช่ไหม งั้นสัก เจ็ดพันห้าร้อย นี่คือกองแรกที่ลีกาชิงเอาวางไว้ ใช้เท่าที่จะเป็นใช้ก่อน กองที่สองจัดสรรไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก ห้าพัน ไว้ทำอะไรฮะ กองที่สองไว้สร้างสายสัมพันธ์ พวกเราบอกโอ้โห ถ้ากองนี้เราเก่งทำมาอยู่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่พวกเราหรือผมเคยทำในตอนสมัยทำงานประจำเนี่ยไม่ใช่ ของลีกาชิงไม่ไว้ ไม่ได้ไว้เพื่อสำราญ ไม่ได้ไว้เพื่อเป็นวันศุกร์แห่งชาติ แกไว้ทำอะไรครับ ไว้เพื่อจะได้ไปกินข้าวไปพบปะกับคนที่มีโอกาส มี connection ทางธุรกิจที่ดี หรือเป็นคนที่เหนือกว่าในเรื่องของความรู้หรือประสบการณ์ ลีกาชิงบอกว่าดีที่สุดคือคุยกับคนสำเร็จ เช่นบางทีลีกาชิงอาจจะขอเลี้ยงข้าวรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเพื่อขอความรู้ขอคำแนะนำเลย พี่ครับเล่าให้ผมฟังหน่อยพี่เริ่มทำธุรกิจนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มได้ยังไงพี่เริ่มตอนนั้นใช้ทุนยังไงหาที่ไหนเขาจะใช้จากจุดนี้แต่แน่นอนอยู่ๆเดินไปถามไม่มีใครเขาคุยด้วยถูกไหมครับงั้นลีกาชิงจะจัดสรรงบส่วนนี้เอาไว้นะครับก็ประมาณแถวๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ราวๆสัก ห้าพัน โอเคไหมถ้าเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน สมมตินะครับ กองที่สามลีกาชิงจะจัดเอาไว้ประมาณแถวๆสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราวๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอาไว้ทำอะไรครับ ไว้เพิ่มทักษะความรู้เพื่อเพิ่มช่องทางในการทำเงินเช่น ซื้อหนังสือ เพื่ออ่านเช่น จ่ายเพื่อคอร์สสัมมนา อาจจะไม่ได้ทุกเดือนนะครับรวบรวมสองเดือนสามเดือนไปสัมมนาครั้งหนึ่งพวกนี้แต่หนังสือลีกาชิงบอกว่า แกก็ซื้อเกือบทุกเดือนแหละครับแต่ในตอนที่ยังไม่มีแกไปขอไปไปไปยืนอ่านตามร้านหนังสือบ้างบางหน้านะครับแต่อ่านได้ไม่ทั้งเล่มเก็บรวบรวมเงินได้ซื้อหนังสือ เข้าสัมมนา แนวคิดแบบนี้ยุคนี้ยังควรทำอยู่ไหมครับยังควรทำถูกไหม เราจะพบว่าคนสำเร็จในโลก ทุกคนเป็นนักอ่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ของเทสลาไม่ว่าจะเป็นบิลเกต ถูกไหมครับทุกคนเป็นนักอ่านวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นนักอ่านถูกไหม เพราะการอ่านหนังสือ คือการได้ซึมซับเรียนรู้ประสบการณ์ของคนรุ่นก่อนๆรวมทั้งรุ่นนี้ด้วย ที่ได้เรียบเรียงถ่ายทอดเอาไว้ในหนังสือได้อย่างดีแล้ว ฉะนั้น ในยิ่งช่องทางปัจจุบันนะครับช่องทางทำหมากินเนี่ยนะครับไม่ควรพึ่งรายได้จากช่องทางเดียวเรายิ่งต้องเพิ่มโอกาสในการทำรายได้ผ่านทางการเรียนรู้พวกนี้ ยุคปัจจุบันมีทั้ง YouTube มีทั้งอะไรให้เราเรียนรู้เยอะก็จริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามคอร์สที่ดียังคงต้องเป็นคอร์สที่ต้องจ่ายตังค์ฟรีๆยังไม่ดีไม่พออยู่ดีถูกไหมฮะเช่นอะไรครับ เช่นคอร์สเรื่องพัฒนาเรื่องการลงทุน คอร์สพัฒนาการหารายได้เพิ่ม ขายออนไลน์ที่ปรึกษาการเงิน ตัวแทนประกันอะไรก็ตามพวกนี้บางทีต้องใช้เงินไปเรียนรู้เหมือนกันนะครับ นี่คือกองที่สามที่ ลีกาชิงวางเอาไว้ และกองที่สี่ครับ วางไว้เพื่อให้รางวัลให้ความสุขตัวเองนะไม่ได้เครียดนะครับจนจนก็ใช้ชีวิตได้นะครับ เขาวางไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สองหมื่นห้าพัน ก็วางไว้ สองพันห้าร้อย ต่อเดือน แต่ลีกาชิงแนะนำว่าไม่ควรพร่ำเพรื่อทุกเดือน สองพันห้าร้อย ตรงกันข้ามเลยลีกาชิงจะรวบรวมปีละครั้ง แล้วไปไหนไปเที่ยวเมืองนอกไปเลย งั้น สองพันห้าร้อย ต่อเดือนก็ได้สัก สามหมื่น ต่อปีอะ สามหมื่น ต่อปีไปไหนได้บ้างครับ ถ้าเป็นคนไทยเราไปไหนได้ ฮ่องกงก็ไปได้ สิงคโปร์ไปได้ไหมได้ เกาหลีได้ไหมได้ ญี่ปุ่นก็ได้นะครับได้เอ๊ะทำไมต้องไปเมืองนอกอ่ะไม่จำเป็นเราคุณจะไปที่ไหนก็ได้ไม่ว่ากันแต่ลีกาชิงบอกว่าการไปเที่ยวต่างประเทศมันทำให้ได้พลังมันทำให้ได้เรียนรู้บางเรื่องบางราว มันทำให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเกิดแรงจูงใจเกิดพลังในการที่ทำงานและบริหารเงินเก็บเงินต่อไปในอนาคต นะครับ นี่คือกองที่ สี่ ของลีกาชิงมาและกองที่ห้าเนี่ยนะครับของลีกาชิงที่วางก็คือ สุดท้ายที่เหลือเอาแบบนะวางลงทุนเพื่ออนาคตเพื่อเตรียมเงินไว้ทำธุรกิจในอนาคต ซึ่ง หลายๆคนที่กินเงินเดือนประจำอาจจะใฝ่ฝันทำธุรกิจแต่เป็นไงครับเอาเงินที่ไหนเอาทุนที่ไหนสิบปีผ่านไปก็ยังบ่นเอาทุนที่ไหนเพราะไม่เคยเก็บออมเพื่อที่จะเตรียมการลงทุนไว้เลย แต่ลีกาชิงทำแบบนี้ตอนเงินเดือนยังน้อยๆนะครับ ทำตอนยังจนๆจนกระทั่งมีเงินก้อนก็เริ่มลงทุนได้ แต่ในยุคปัจจุบันนะครับถ้าอยู่ในประเทศไทยหรือหลายๆประเทศก็ตามอาจจะต้องประยุกต์นิดหน่อยสำหรับเงินกองที่ห้าเช่น กองที่อาจจะเหลือสัก หกพัน กว่าบาทหากประกันสังคมมันจะเหลือสัก ห้าพัน กว่าใช่ไหม ไอ้ ห้าพัน กว่า ห้าพันห้าร้อย ต่อเดือนที่เหลือนี่นะครับ แนะนำว่าสักการไว้สัก หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน เป็นเงินบริหารความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตสำหรับครอบครัวสำหรับคนข้างหลัง ถูกไหมฮะกันไว้สัก สองพัน ซื้อประกันเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ต้องล้มละลายทางการเงิน จากการเจ็บป่วยจากการรักษาพยาบาลก่อน ก็จะเหลืออีกแค่ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นี้ฮะ ค่อยเอาไปลงทุนเช่น อาจจะไปเก็บในกองทุนรวม นะครับ กองทุนรวมหุ้นกองทุนอะไรก็ไปศึกษาหาความรู้ว่ากองทุนไหนที่เหมาะกับเราอีกที แล้วเหลืออีกสักประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ต่อเดือน อันนี้แนะนำว่าเก็บเข้าบัญชีธนาคารเพื่อสะสม ให้มันมีครบสักหกเท่าค่าใช้จ่ายต่อเดือน เพื่อเป็นเงินฉุกเฉินสำรองในอนาคตกรณีที่เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่มีรายได้เข้าเช่นแบบสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ งั้นด้วยวิธีการบริหารเงินแบบห้ากองของลีกาชิงพอจะมาประยุกต์ใช้กับยุคปัจจุบันผมว่าน่าจะพอได้นะครับเพื่อนๆงั้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ